ในคลิปนี้จะเป็นการเดินทางสองจังหวัดทางภาคเหนือโดยรถไฟกันครับ กับจังหวัดแรกที่มีมิวเซียมอยู่ใจกลางเมือง มีสะพานสวยๆที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีวัดอยู่บนเนินเขาที่เห็นวิวสุดสายตา และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปแบบญี่ปุ่น
โทโทโร่เข้ามา
และวัดขนาดใหญ่สไตล์ล้านนาที่มีเอกลักษณ์มากๆ ในคลิปนี้ครับ เราจะพาไปที่จังหวัดแรก กับเที่ยวได้ไร ที่ลำปางครับ
สวัสดีชาวเที่ยวได้ทุกท่านนะครับ ครั้งนี้เราจะไปทัวร์ road trip ลำปางเชียงใหม่ ห้าวันสี่คืนนะครับ และซึ่ง ไปมันแบบไม่พร้อมเนี่ยแหละ รอบนี้เราไปรถไฟนะครับ เอาจริงๆทริปเนี้ยผมไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดู คือปิดคอมออกจากที่ทำงานใช่ไหม แล้วก็เดินออกมาขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็ไปเลยนะครับ เราจองตั๋วไว้ก็คือเย็นวันนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงเชียงใหม่เช้าพรุ่งนี้นะครับ ว่าแล้วก็ ไปเริ่มเลย
ครั้งนี้เป็นการเดินทางไกลโดยรถไฟครั้งแรกของผมเลยนะครับ โดยเราขึ้นรถนอนกันที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าที่บางซื่อนั่นแหละ โดยเราจะไปถึงเชียงใหม่กันตอนเช้านะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อไปยังลำปางกัน
ไม่งั้นพูดเสียงดังเพราะเกรงใจคนอื่นนะครับ จริงๆคิดว่าคนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะอยู่นะเนี่ย รถออกแล้วเรียบร้อย เฮ้ย ตรงเวลาเดะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆผมมีภาพจำตอนเด็กๆว่าแบบรถไฟมันจะเลทเสมออะแต่ก็เออเออพอมาแล้วตรงเวลาก็ก็ดีนะครับ ตอนนี้มาจอดดอนเมืองนะครับ ก็คือถ้าถ้าคุณไม่อยากขึ้นบางซื่ออะก็ดูก็ได้ว่าว่าต้นสายมันผ่านที่ไหนบ้างนะครับ อย่างตรงนี้ก็จอดดอนเมืองอยู่ แล้วก็มาขึ้นดอนเมืองก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆอะเขาเขาเขาเดินมาถามตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่งแล้ว แล้วผมก็ได้เข้าปูที่นอนให้เลยนะครับ สำหรับคน สำหรับคนส่วนสูงประมาณผมเนี่ยร้อยแปดสิบเนี่ย ชนนะ
และภายในรถไฟเนี่ยนอกจากจะเป็นตู้นอนแล้ว เขาก็ยังมีโบกี้ที่เป็นห้องอาหารด้วยนะครับ เราจะสั่งไปกินก็ได้ หรือว่าเราจะนั่งกินที่นี่ก็สะดวกดีครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้าล้างมือด้านนอก แล้วก็มีห้องน้ำขนาดเล็กๆครับ เล็กพอจะหมุนตัวได้แค่นั้นเองจริง แล้วก็อาจจะต้องทำใจเรื่องกลิ่นกันนิดนึงนะครับ
ถึงแล้ว ก่อนเวลานิดนึงนะนะเออก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรกินที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าผมนัดรับรถไว้นู่นนะเก้าโมงอ่ะพอรับรถเสร็จเราจะไปลำปางก่อนนะครับหาอะไรกินก่อน
และจุดแรกที่เราฝากท้องกันก็เป็นร้านหน้าสถานีรถไฟนั่นแหละครับแต่ร้านที่จะแนะนำเลยเนี่ยก็คือร้านหมูปิ้งร้านนี้แหละครับนอกจากราคาดีแล้วเนี่ยรสชาตินี่คือสุดยอดเลยครับใครไปอย่าลืมแวะไปลองกันนะครับ ระหว่างรอรับรถนะครับเราเดินมายังร้านกาแฟร้านนี้ครับ The Bistro อยู่ใกล้ๆกับสถานีแบบเดินมาได้เลย ตกแต่งดีบรรยากาศดีครับก่อนจะขึ้นรถไฟเนี่ยก็แวะมาจิบกาแฟรอที่นี่กันได้ครับ
โอเคฮะตอนนี้รถที่เช่าไว้เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป ที่แรกก็คือศาลหลักเมืองลำปางก่อนนะครับอ๋อแล้วก็สำหรับคนที่เช่ารถอย่าลืมตรวจรอบๆรถตรวจสภาพรถตรวจสัญญาให้เรียบร้อยก่อนจะรับรถด้วยนะครับ ไปเริ่มเลย คึกอะไรวะเนี่ย
เราเริ่มเดินทางออกจากเชียงใหม่ไปเรื่อยๆครับใช้เวลาขับประมาณชั่วโมงกว่าๆโดยระหว่างทางเนี่ยไม่ได้ขับยากอะไรนะครับมีโค้งตามทางไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
โอเคหลังจากที่ไหว้เรียบร้อยแล้วครับด้านหน้าก็จะเป็นมิวเซียมคือถามแล้วเขาปิดเฉพาะวันจันทร์แล้วก็ไม่มีค่าเข้าด้วยไหนๆเรามาแล้วเราก็เลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในสักนิดนึงแต่ว่าถ่ายได้เปล่าไม่รู้นะ เขาบอกว่าถ่ายได้ปกติ เอางั้นก็จะเก็บภาพมาให้ดูกันนะฮะ เข้ามาข้างในก็เป็นทรงๆประมาณนี้ครับก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์แหละแต่ผมว่าทำทำสวยนะทำสวยแล้วก็มีเป็นแบบว่า interact ให้เล่นนู่นเล่นนี่อย่างเงี้ยได้มีเวลาก็ลองแวะมาครับดีไม่มีค่าเข้าด้วย ด้านในประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครมีเวลาไหว้ศาลหลักเมืองอ่ะก็เดินเข้าไปดูข้างในด้วยก็ได้นะครับได้แบบความรู้แล้วก็ข้างในมันมีอะไรให้เล่นแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่สะพานกันต่อ
หลังจากนั้นเราแวะไปถ่ายรูปกันที่สะพานที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่กันครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
อยู่ที่สะพานรัชดาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมันเป็นเหมือนเป็นเป็น signature ของที่นี่แหละถามว่าทำไม สะพานเนี้ยเขาบอกว่ารถเยอะมากไม่ใช่เขาบอกว่ามันอยู่มาตั้งแต่ผ่านสงครามโลกมาสองครั้งว่างั้นเถอะแล้วก็รอดจากการโดนทิ้งระเบิดโดนอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็คืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้นั่นแหละ location สวยงามอยู่ริมน้ำแบบนี้ เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้ามาลำปางแล้วเฮ้ยเราควรจะมาที่นี่แหละเราควรจะได้ภาพกลับไปนะครับเพราะงั้นใครมาลำปางครับก็อย่าลืมที่จะมา ถ่ายรูปเช็คอินที่จุดนี้กันด้วย ว่าแล้วก็ไปดูรูปกัน
เสร็จแล้วเราไปต่อกันยังวัดที่เป็นจุดหมายของผมในจังหวัดนี้ครับ
มาถึงวัดพระธาตุดอยพระฌานแล้วนะครับ ก็คือมันมีสองส่วนจะมีส่วนที่เป็นวัดไทยที่เป็นล้านนากับวัดส่วนที่เป็นพระญี่ปุ่นไดบุสึที่เราจะไปกันเนี่ยครับ พอถึงวัดไทยเนี่ย ให้ตรงต่อเข้ามาอีกนิดนึงครับ แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นแต่ทีเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเหมือนจำเขาจำกัดจำนวนรถที่มันจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็เลยต้องรอต่อแถวกันนี่เราก็ต้องรอต่อคิวอ่ะขึ้นไปทีละคันเนาะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบน ทางขึ้นโหดนิดนิดนึงนิดนึงแบบนิดเดียวอ่ะมีแบบว่าโค้งหนักๆอยู่สองสามโค้งแค่นั้นนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นมาไม่ยากขึ้นมาก็จะคือเจอที่เป็นองค์พระไดบุสึเลยนะครับ แล้วก็แต่เราจะไปมุมนี้ก่อนมุมที่เป็นแบบเหมือนเป็นเป็นหน้าผา
ด้านบนนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตัววัดที่อยู่บนยอดเขา มีวิหารสีทองเนี่ย มองลงไปเห็นโค้งน้ำของอำเภอนี้ครับ นอกจากด้านในจะมีรูปแกะสลักที่สวยงามเนี่ย ยังมีบันไดพญานาคที่ทอดยาวลงไปด้านล่างอีกด้วยครับ ใครมีเวลาเนี่ยจะลองเดินก็ได้นะครับ
นี่คือคาดหวังมากนะว่ามาแล้วจะหนาว <laughs> ดูแดดดิ โทโทโร่ก็มา คือไดบุสึเนี่ยแปลว่าพระใหญ่นะครับ แต่ว่าเหตุผลว่าทำไมต้องสร้างที่นี่ก็คือ
พระใหญ่ไดบุสึเนี่ยจำลองคล้ายกับวัดโคโตคุเมืองคามามุระของญี่ปุ่นครับ โดยที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นครับ แล้วก็ได้ฝันว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีน้ำท่วมครับ แล้วก็จะไม่มีพระใหญ่แบบนี้ให้ได้บูชาครับ ท่านก็เลยได้จำลองพระไดบุสึขึ้นมาที่นี่ครับ ใครที่มาลำปางเนี่ยก็แนะนำให้ลองมากันสักครั้งครับ
คือสวยมากนะฮะ ข้างล่างก็คือเขามีมีแบบว่าที่ให้ตั้งโทรศัพท์เรียบร้อยแบบว่าคนมาคนเดียวก็มีตั้งโทรศัพท์ถ่ายเองก็ได้นะครับ คือองค์ใหญ่มากนะเอาจริง แล้วก็สวยฮะ นี่ขนาดตั้งใจมาหน้าหนาวแล้วนะ ก็ยังไม่หนาว รอบๆก็เดินได้ครับ เขาก็จะมีที่เนี่ย ให้แขวนป้ายเขียนคำอธิษฐานแล้วแขวนป้ายเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย หลักๆก็ประมาณนี้แหละ ด้วยความที่มันอยู่อยู่ข้างบนน่ะ วิวมันก็เลยสวย แล้วก็ ด้วยความที่ ตัวองค์พระสีเขียวๆฟ้าๆไงครับ แล้วก็ตัดกับ บันดงบันไดขอบราวสีแดงเงี้ย แล้วมองลงไปก็เป็นวิวภูเขาอะแล้วสวยจริง ป้ายไม้หมดอะ เที่ยวได้หลายล้านซับครับ กล้าขอไหม สุดท้ายแล้วก็มาลอด โทริอิออกแบบนี้นะครับ ข้างล่างเขาก็จะมีเป็นร้านกาแฟแหละครับ แล้วก็ของที่ระลึกแบบ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ เนี่ยก็น่ารักดี มาเหอะผมว่าสวยครับ ดีเลยแหละ
และที่สุดท้ายของวันนี้ครับก็ยังคงเป็นที่ที่รู้สึกว่ายังไงก็ต้องไปครับ
เรามาก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็คือถ้าใครมาลำปางแล้วไม่มาที่นี่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรก็ไปที่อื่น โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ไปดูด้านในแล้วก็เดี๋ยวอาจจะหาอะไรกินแถวๆนี้กันนะครับ โคนสวยมากยิ่งใหญ่อลังการ นี่ขนาดยังไม่ถึงข้างในนะ ครับขอบคุณครับ เราเข้ามาทางซ้ายของตัวซุ้มซุ้มหลักอะแต่พระธาตุอยู่ทางโน้น พอผ่านเข้ามาก็จะมีต้นโพศรีลังกาเนี่ยก็คือจากที่อ่านต้นกำเนิดเนี่ยมาจากศรีลังกาเลยแล้วก็มาปลูกที่นี่แล้วก็มีที่วัดเจ็ดยอดอีกวัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นเป็นไม้ไม้ ที่เขาไปค้ำต้นโพอยู่ก็คือเป็นพิธีที่เขาจะทำกันช่วงสงกรานต์นะครับ ก็คือเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นการ ค้ำดวงเออให้แบบว่ามีความมั่นคงอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาไม้ไปค้ำเหมือนที่เราไปที่ เออคลิปปราณบุรีก็ยังไม่ลงนี่หว่าประมาณนั้นนะครับเป็นการค้ำดวงพอเข้ามาก็จะเจอวัด สวยอลังการ
ในวันที่เรามาเนี่ยนอกจากเราจะเดินวนรอบพระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีพิธีสรงน้ำพระธาตุกันนะครับ โดยที่เขาก็จะชักรอกน้ำเนี่ยขึ้นไปบนยอดพระธาตุแล้วก็สรงน้ำกันแบบนี้ครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้ สวยยิ่งใหญ่อลังการเวลามาแบบวัดที่มันเป็นแบบทางโซนเนี้ยเหมือนครั้งก่อนที่ไปเชียงใหม่พอมันเป็นแบบ feel ล้านนา มันก็จะมีแบบ อีกอารมณ์หนึ่งนะครับแล้วคือที่นี่คือข้างในสวยมากทั้งแบบ ลายแกะสลักเก่าๆหรือว่า ตัวโบสถ์ที่แบบเป็นไม้แกะสลักเงี้ยเออ ดีฮะคุ้มค่ากับการมา เพราะว่าใครมาลำปางเนี่ยตาม รู้ที่เรามาวันนี้ฮะ หนึ่งวัน ได้เลยคุ้มแล้ว สรุปผมบึ่งรถกลับมาเชียงใหม่เลยเพราะว่า กลัวมันมืดนะครับเดี๋ยวไม่อยากขับรถมืดๆครับที่พักเราชื่อว่า Be Inspire นะครับก็คืออยู่ติดกับไอ้ตรงคูเมืองเลยคือเดินเข้ามานิดเดียวนะครับก็ข้างหน้ามีที่จอดรถได้ สามสี่ คัน ราคาโอเคสภาพห้องเป็นอย่างที่เห็น ก็สบายๆนะครับแต่ในซอยเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ากลางคืนมันจะมืดไหม เพราะว่า ไม่ มันเป็นแบบ feel ร้านกลางคืนค่อนข้างเยอะ แต่ก็โอเคครับสำหรับคนหาที่พัก
และสำหรับจังหวัดแรกของทริปนี้ในลำปางก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ และที่ต่อไปที่เราจะไปกันเนี่ยก็คือดอยหลวงเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนเราจะไปทำอะไรตรงไหนยังไงบ้าง เจอกันในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ